ทุกคนเคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าถ้าอยากผิวดูเด้งดูเด็กคือให้ทานคอลลาเจน ซึ่งเราอ่ะมาแบบเชื่อก็ตอนแบบอายุ ยี่สิบ กว่าทุกคน เพราะว่ามันเป็นช่วงวัยที่ผิวเราอ่ะจะเริ่มสูญเสียคอลลาเจนใช่ไหมคะ ปัญหาที่เห็นชัดมากๆเลยก็คือรูขุมขนกว้าง ผิวแห้ง ซึ่งผิวแห้งก็จะยิ่งทำให้เกิดริ้วรอยความแก่ใดๆตามมาค่ะ ช่วงนี้ก็เลยแบบว่าเออขยันกลับมาทานคอลลาเจนมากขึ้น ซึ่งที่แบบกำลังอินอยู่ในตอนเนี้ยทุกคนนั่นก็คือตัวนี้เลย Yoo Collagen นะคะ ตัวนี้เราเห็นแบบในเฟซอ่ะมันดังแล้วก็รีวิวเยอะมากๆ
คือตัวเนี้ยเขาเป็นคอลลาเจน pure แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีสี ไม่มีรสชาติ เพราะฉะนั้นชงกับอะไรก็ย่อมได้ และที่สำคัญคือสารสกัดนั้นแน่นมากๆค่ะทุกคน มีคอลลาเจน สี่ ชนิดนะคะ แล้วก็มี rice ceramide มีวิตามินซี แล้วก็สารสกัดรวมเนี่ย สิบเอ็ด ชนิดจุกๆ
แล้วด้วยความที่เราทุกคนเป็นคนที่ใช้ผิวหนักใช่ไหมคะ ถ่ายงานใดทุกวันอะไรเงี้ย แล้วพอมาทานตัวเองต่อเนื่องทุกคนผิวมันดีขึ้นจริงๆ แบบไม่ได้คิดไปเองทุกคนดูความแบบน้ำกลิ้งในผิว ผิวดูละเอียดดูเนียนขึ้นนะคะรูขุมขนเล็กลง แล้วก็ผิวดูฉ่ำเด้งจากภายในสุดๆได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลย
แล้วนอกจากความผิวสวยฉ่ำปังแล้วนะคะ บำรุงผมเล็บกระดูกได้ด้วย แนะนำมากมัน work ต้องมีติดไว้จริงๆค่ะ